ไปดูมาแล้วครับผมของแขกนะฮะเป็นหนังไทยที่แบกวงการหนังไทยในช่วงนี้เลยทีเดียวนะเรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งนะครับแซงหนังฝรั่งหลายเรื่องเลยนะฮะทำไมคนถึงแห่กันไปดูหนังไทยเรื่องของแขกกันนะครับคือต้องบอกเลยว่าอันดับแรกชื่อน่าสนใจมากคือเรียกได้ว่าของแขกนี่ก็ว้าวแล้วแบบเฮ้ยอะไรยังไงจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเป็นหนังผีที่เล่ามาในมุมของมุสลิมนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าน้อยครั้งที่มันจะไปพูดถึง location set up ในแบบภาคใต้จริงๆในแบบแถบนราธิวาส3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตัวเรื่องเนี่ยก็เกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่อพยพไปอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะด้วยหน้าที่ทางราชการแต่ว่าเขาก็ได้บังเอิญไปพัวพันกับพิธีทางไสยศาสตร์นะครับที่แบบเจอของแขกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจต่างๆนะฮะก็เรียกได้ว่าแบบของแขกก็จะมีเรื่องราวของภูตผีปีศาจนะฮะมีภยันตรายต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเรียกได้ว่าเฮ้ยจะต้องดูว่ามันจะสามารถหนีพ้นได้หรือเปล่าจากมนต์ดำในครั้งนี้ที่เขาบอกเป็นมนต์ดำที่แก้ไม่ได้ด้วยนะฮะเขาบอกมาตั้งแต่ต้นนะว่าเป็นหนังที่สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะฉะนั้นหลายคนแบบดราม่าตอนแรกนะว่าแบบโอ้มันผิดหลักศาสนานะฮะมันแบบดราม่าสร้างไม่ได้อะไรเงี้ยแต่คุณอย่าลืมนะอินโดมาเลบรูไนโอ้ยเขาสร้างหนังผีแบบว่าที่มีความเป็นมุสลิมเยอะแยะนะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่มันเป็นเหมือนเป็น background ต่างๆที่มันอาจจะมีพูดเรื่องศาสนาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องแต่งขึ้นนะครับเพื่อความบันเทิงฉะนั้นเนี่ยต้องไม่ได้มีอยู่จริงในหลักศาสนานะครับฉะนั้นเนี่ยต้องแยกแยะกันให้ออกอันนี้อันดับแรกเลยนะฮะและที่2เนี่ยก็คือว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็น feature เรื่องที่2ของผู้กำกับนะครับก็คือคุณเกรียงไกรนั่นเองนะครับก็เคยทำหนังอย่างรักนะซุปซุปซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยผมก็ชอบเลยนะในตอนช่วงที่ผมได้ดูเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีความนอกกระแสอยู่พอสมควรแต่ผมก็รู้สึกว่าเห็นความตั้งใจของคนทำนะฮะตอนนั้นเหมือนยังเล่าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แต่ว่าเฮ้ยเขาตั้งใจเขาดูแบบว่าโอ้โหใส่ใจทุ่มเทนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบเลยแหละตอนที่ดูหนังเรื่องนั้นนะครับแต่พอมาจับเรื่องราวของแขกที่เป็นหนังสยองขวัญเนี่ยสิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้เนี่ยคือผมชอบของ mood บรรยากาศโทนต่างๆแล้วโดยเฉพาะยิ่งคือ sound ซึ่งผมบอกเลยว่าการดูหนังแบบเนี้ยในโรงเนี่ยมันเห็นความแตกต่างชัดเจนกับการดูนอกโรงแน่นอนนะฮะเพราะว่าการ mix เสียงต่างๆการ mix เสียงบรรยากาศหรืออะไรต่างๆการสร้าง mood ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีความน่ากลัวอยู่มันเหมือนรอบตัวเรามันถูก surrounding ด้วยเสียง voice ที่จะไม่ได้ยินในชีวิตจริงเท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันสามารถสร้างกลิ่นอายออกมาได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะก็พูดถึงจังหวัดแบบนราธิวาสหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยถือว่าเขามีการสร้างอารมณ์ได้อย่างน่าสนใจนะฮะแล้วก็การดีไซน์ฉากต่างๆซึ่งมันก็จะไม่เหมือนหนังผีไทยทั่วไปนะแล้วโดยเฉพาะยิ่งการใช้คำพูดเป็นภาษาแบบภาษาคนมุสลิมไปเลยนะครับภาษาชาวใต้ด้านล่างที่เขาพูดกันแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยที่แบบอาจจะไม่ใช่ภาษาไทยจริงๆต้องมีซับไตเติลให้อ่านอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็มีความแบบว่ามีหน้าหลักของคนมุสลิมแห่กันไปดูกันเต็มเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีความแบบว่าเจาะ target ได้อย่างแบบว่าแบบเฉียบขาดอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าการตัดต่อมันก็แอบงงไปบ้างเหมือนกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ายังดีว่ามันก็ยังสามารถรักษา mood ของมันได้ฉะนั้นมันก็ยังทำให้หนังนะอาจจะไม่ได้แกว่งจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ อาจจะรู้สึกว่าบางช่วงมันเหมือนถูกยืดออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ anyway เนี่ยหนังมันก็ยังสามารถที่จะ ให้คำถามแล้วก็แบบเหมือนกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีสิ่งลี้ลับอะไรที่มันตามหลอกหลอนอยู่กับตัวละครหรืออะไรเงี้ยนะครับก็มีเสียงโหยหวนด้วยนะเสียงตัวละครผู้หญิงที่แบบโหยหวนนี่คือแบบโอ้ยแก้วหูจะแตกกันเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันของการดูหนังในโรงนะครับผมก็ถือว่าอ่ะลองทำกันต่อไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทดลองนะรู้สึกว่าแบบมันก็มีความทดลองหลายๆทางเหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆคือ ไม่ว่าหนังจะออกมาดีระดับไหนเนี่ยแต่ว่าทำรายได้แน่นอนเพราะว่าหนังไทยมันวนอยู่กับที่มานานอ่ะมันอยู่ในประเด็นที่ซ้ำเดิมมานานฉะนั้นอันนี้อย่างน้อยสิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือเรื่องของความแปลกใหม่เรื่องของการที่เขาแบบว่ากล้าคิดกล้าทำกล้านำเสนออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เฮ้ยพยายามจะเล่าในอีกมุมที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มีคนมาเล่าอย่างนี้มากนักแล้วก็อีกทั้งตัวผู้สร้างเองก็จะเป็นแบบเป็น คนมุสลิมอ่ะนะครับผู้กำกับอ่ะนะก็มีความแบบเหมือนเข้าใจ insight พื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างดีฉะนั้นการถ่ายทอดเรื่องบรรยากาศการสร้างอารมณ์ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมก็ต้องมารอดูนะฮะนอกจากเรื่องนี้เนี่ยมันจะยังมีเรื่องของน่าจะชื่อ The Cursed Land หรือเปล่าของพี่ต้อยพานุนะก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับส่วนของแขกเนี่ยตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมาแบกวงการหนังไทยนะครับวันแรกเปิดตัวไป9ล้านคุณพระทั่วประเทศนี่คือแบบว่าทุกคนงงกันเลยทีเดียวนะครับพวกแบบว่าหนัง The Creator เอยอะไรเอยนี่คือไซไฟมายกกองมาถ่ายเมืองไทยเปิดตัวสู้เรื่องนี้ไม่ได้จ้าของแขกมาแรงกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะแบบรอบด้านต่างจังหวัดเท่านั้นนะคือต่างจังหวัดนี่คือโรงแตกเลยอะแต่ว่าในกรุงเทพเองเนี่ยก็มีคนมาดูเยอะแยะนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูนี่ขนาดโรงที่ผมไปดูคนก็ดูกันเยอะเลยนะครับฉะนั้นก็ไปลองดูกันนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นหนังไทยที่อย่างน้อยเนี่ย มันพยายามจะดิ้นหาทางใหม่ๆในการเล่าเรื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ขอสนับสนุนผู้สร้างแล้วก็สนับสนุนค่าย แล้วก็ support ค่าย M39 นะครับผมที่ พยายามจะหาประเด็นใหม่ๆหาเรื่องใหม่ๆหาผู้กำกับใหม่ๆนะครับมาถ่ายทอดนำเสนอเรื่องราวนะครับผมฉะนั้นก็ขอให้ปังๆนะฮะขอให้ทะลุ 50-60 ล้านใน week นี้นะฮะผมเชื่อว่าเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้คนไปดูอีกเยอะแน่นอนแล้วก็เดี๋ยว week หน้านะครับก็เชื่อว่าจะทำเงินขึ้นไปอีกนะครับผมก็มารอดูกันครับว่าของแขกจะไปสุดแบกที่ไหนนะฮะ โอเคครับผมชอบชื่อเรื่องมากเลยนะฮะของแขกนะฮะคิดได้หลายแบบเลยทีเดียว <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้ตั้งใจทำหนังต่อไปยังไงก็ผู้กำกับคนนี้ก็ถือว่าน่าจับตาคนหนึ่งเลยนะครับในวงการ